ห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนลูก
สวัสดีค่ะ เมนี่ปริยพรสุขสม มิสแกรนด์ตาก
พูดถึงคอนเซปต์ของเราวันนี้ก่อน อะไรยังไงทำไมมาเต็มขนาดนี้
วันนี้มาในธีมสวยเหมือนเปรตค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นผีเปรตนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะคะของภาคใต้นะคะที่อาจจะแบบว่าอาจจะยังไม่มีใครที่รู้จักกันมากก็เลยหยิบยกชุดนี้ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าอีกหลาย ๆ มุมอะค่ะอยากจะนำเสนอในอีกด้านหนึ่งอะค่ะที่อยากให้รู้จักความเป็นใต้มากขึ้นค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของไสยศาสตร์เพราะถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นเขาจะมาแนวสวยงามหมดเลย
อันนี้เป็นกุศโลบายมากกว่าค่ะไม่ไม่ไม่เชิงเป็นไสยศาสตร์เป็นกุศโลบายที่จะนำลูกพี่ลูกน้องต่างคนต่างครอบครัวที่แยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ
เออ
กลับมารวมกันแล้วก็ทำบุญให้กับบรรพบุรุษค่ะ ใช่ค่ะใช่
อืม
มันยากง่ายขนาดไหนชุดเนี้ยแบบเอฟเฟกต์
เออ
ความยากของชุดนี้น่าจะต้องขอบคุณทีมงานค่ะ ทีมงานเบื้องหลังก็ต้องขอบคุณพี่ไม้น้องแฝดนะคะ แล้วก็ทีมพี่สมัยเวนะคะ ที่แบบ create ชุดนี้มาให้ เราอ่ะได้ได้ทำการบอกว่าเราอยากได้ความแตกต่างใครหลายคนพอพูดถึงความเป็นใต้ ทุกคนจะคิดถึงมโนราค่ะ
เออ
แล้วเราคิดว่าเพื่อน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกคนต้องทำการบ้านออกมาอย่างดีอย่างดีอย่างแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็พยายามหา look แล้วก็ create ให้มันแบบว่าแตกต่างที่สุดค่ะ จนได้ชุดนี้ออกมาค่ะ ใช่
ตอนเรา present เรากำลังคิดอะไรอยู่ เพราะหลายคนชื่นชมกับการ present ของเรามาก
การการ present ค่ะวันนั้นวันนั้นต้องยอมรับว่าเอออีกใจหนึ่งแอบแอบพะวงนิดนึงค่ะ เพราะว่าชุดอาจจะค่อนข้างใหญ่แต่คิดว่าเราต้องทำได้ค่ะ แล้วก็อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะ present ออกมาความน่ากลัวในเมื่อเรามาในบทความน่ากลัว เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้ถึงค่ะ อย่างเช่นเวที Miss Grand Thailand นะคะเขาเขาตามหาสิ่งที่แตกต่าง แล้วก็การทำถึงอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ถึงค่ะ
ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จไหมที่เราทำแตกต่างแหวกออกไป
เออ
ประสบความสำเร็จค่ะอย่างน้อยก็คือเอ่อขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณพี่ทีมงานทุกท่านค่ะที่ที่มาให้สัมภาษณ์ค่ะ แล้วก็แบบว่าเอ่อ เริ่มต้นต้องต้องเริ่มต้นก่อนค่ะเมนี่นะคะเป็นมิสแกรนด์ตากนะมิสแกรนด์ตากจะแบบเอ่อเราอาจจะยังไม่ได้มีกระแสค่ะ แต่วันนี้ด้วยศักยภาพและความทำถึงของเราอะค่ะมันมันแสดงให้หลาย
เออ
ๆ คนเห็นค่ะ แล้วก็วันนี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งขั้นบันไดที่จะเปิดโอกาสให้เราไปไปได้ในต่อๆไปค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มองมองเห็นโอกาสในตัวเมนี่แล้วก็ให้โอกาสค่ะวันนี้ค่ะ
พี่ถามนิดนึงตอนที่เขาประกาศสิบแอบคิดไหมเฮ้ยจะเป็นเราเปล่าวะแต่คือคนอื่นเขาสวยงามหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อทุกคนนะคะมายืนบนเวทีนี้ค่ะ ทุกคนต้องหวังอยู่แล้วว่าว่าต้องเป็นเราค่ะ
เออ
แต่ว่าก็เผื่อใจเจ็บไว้แล้วค่ะว่าถ้ามีคนที่ present ดีกว่าเรา แต่ว่าในวันนี้ถ้าสมมติพลาดไปเราจะไม่เสียใจเลยเพราะวันนี้เราทำหน้าที่และบริบทของเราได้เต็มที่แล้วเอ่อชุดเราทำถึงแล้ว แต่งหน้าทำถึงแล้ว การ present เราทำถึงแล้ววันนี้อาจจะไม่ได้ชนะใจกรรมการค่ะ แต่วันนี้เราชนะใจตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ ที่ชนะใจกรรมการด้วย ถือว่าผลงานเรา complete มากๆค่ะ
หายเหนื่อยไหมครับกับ
อืม เออ
หายเหนื่อยค่ะ หายเหนื่อยสุดๆค่ะ หายเหนื่อยสุดๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่ที่ที่มาให้สัมภาษณ์ค่ะใช่ใช่เพราะว่าตอนแรกเราเหมือนแบบเป็นนางงามที่แสงยังไม่เยอะค่ะหลังจากนี้นะคะ
อืม
ถ้าตรงนี้เป็นพื้นที่ในการเปิดแสงหาตัวเองได้ ขอฝากทุกๆท่านนะคะ ทุกคนที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ ยังมีนางงามอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้มีกระแสหรือมีแสงนะคะ ทุกคนล้วนต้องการความรักความ support จากแม่ๆแฟนนางงามนะคะ ความรักจากแฟนนางงามอ่ะทุกคนรักในพี่อิงฟ้าความรักเหลือเฟืออยากให้ทุกคนนะคะแบ่งแบ่งกระจายความรักตรงนั้นมาถึงหลาย ๆ คน ยังมีคนที่ต้องการความรักอีกเยอะค่ะ แล้วก็ขอฝากทุกคนนะคะ ปีนี้นะคะ สนุกแน่นอนค่ะยังไงฝากติดตาม Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ฝากเมนี่เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะได้ค่ะ
พี่ถามถึงกระแสหน่อยนิดเอ่อเหมือนตอนนี้ที่เราบอกไปเนาะว่าตอนนี้แสงมันเริ่มมาถึงเราแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะรักษาแสงของเราตรงนี้ต่อไปได้ยังไงบ้างลูก
การรักษาแสงของเราตอนนี้ค่ะ ก็คือคิดว่าเราจะไม่ทำตัวเองให้ drop ลงอะค่ะใช่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องอะไรก็ตาม เราจะพยายามพัฒนาพัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะ แล้วก็พยายามพยายามรักษาความเป็นเราให้ได้มากที่สุด
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วจุดเด่นในวันนี้เราไม่ได้มาขายสวยค่ะ เรามาขายความ unique ความเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เมนี่ชนะใจกรรมการได้คือความเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นจะยังรักษาตรงนี้ต่อไปค่ะ
พี่ขอสุดท้ายขอเสียงเปรตหน่อยลูกที่เราร้อง
เออ
เดี๋ยวจะโปรโมทเข้าด้อมนะคะ ยังไงก็มีทั้งด้อมด้อมเพนกวินนะคะ แล้วก็ฝาก TikTok เอ่อฝาก TikTok ด้วยนะคะเมนี่มิสแกรนด์ตาก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แล้วก็ Facebook เมนี่ปิยพรในภาษาอังกฤษค่ะ ยังไงฝากทุกคนติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้นะคะ พี่ๆ หลาย ๆ คนนะคะ อยากให้แนะนำปรับปรุงตรงไหนนะคะ จะพยายามทำทุกอย่างตามความติชมเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ